มันบ่เป็นหน่วยพี่น้อง ปลูกมา5 ปีบ่เป็นหน่วยต้องโค่นทิ้ง มันงำต้นบักเงาะนำ เนี่ย เรียบร้อย เนี่ย ทั้งต้นนี่ ข่อยเอาเลื่อยฟันปลาตัวนี้เลื่อยพี่น้อง ปาด เนี่ย คมคมเด้ ใส่ เลื่อยไม้เป็นไม้ตายได้ เนี่ย บักม่วงต้นนี้ ปลูกมานี่เข้าปีที่ 6 บ่เป็นหน่วย มันงำต้นเงาะนำ ก็เลยต้องเลื่อยถิ่ม เดี๋ยวต้องตัดไอ้ห่านกิ่งอันนี้แล้ว แต่ว่าใส่ดีดีได้พี่น้องนี่ เลื่อยคมฟันปลา มัดเซลข่าว ตอบโจทย์คนทำสวนอย่างดีเลย นี่ ฟันจังซี่ก็ได้ เนี่ย เพราะว่าปากของเขาเป็นปากนกนี่ เป็นมีด เนี่ย ได้เบิดค่ะพี่น้อง หาซื้อไว้เป็นเจ้าของ อะ
ทำอะไร
โค่นต้นมะม่วง
โค่นมันทำไมอะ
มันไม่เป็นลูก 6 ปีแล้วไม่เป็นลูกเลย
ม่วงอะไร ม่วงเบาไหม
ไม่ ม่วงไอ้น้ำดอกไม้สีทอง
อ๋อ
มันในนี่ต้นเงาะด้วย
ยางไหม
ไม่ วันนี้เข้ารอบ เลยมาถางไอ้ป่าเงาะ ของคนอื่นเขาเป็นดอก
ไปหาไม้
ไม้ยาวเอาไปบ้านแล้ว ฮะ อ้าว
เดี๋ยวเอาไม้ไปขอหน่อย